สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมารีวิว ลงดัน 4 นะครับผมระดับ Master นะครับผมก็เลเวล 14 ถึงเลเวล 19 นะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ หลินนะครับผมเป็น กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะครับผมก็มาเล่นอยู่ด้วยกันนะครับผม
อืม นะ
สวัสดีครับหลินขอเสียงหน่อย
ฮัลโหล
ครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะมาลงดันนะครับผมจะมาใส่ลิงนะครับผมบอสลิงนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวมาชมกันเลยละกันปะ
เอ่ออันนี้มันไม่ใช่บอสลิงซะหน่อย
เอาเหรอ
อืมเดี๋ยวมั่วดิโห
<laughs>
วิมีคนแย่งตีว่ะ
ไปครับ
มีคนแย่งตีว่ะ
ต้องรีบๆทำเวลาหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับ
โอเคงั้นฟันกันที่
<laughs>
โหแมงมุมแม่งน่ากลัวว่ะ
โหเยอะมาก
น้องต้าทำให้คนได้เข้าวัดมากขึ้น คุณจะเป็นคน มีหน้าที่ มีภาพลักษณ์ของการที่ปฏิบัติตัวแสดงตัวออกไป น้องแสดงตัวออกไปในการที่ปฏิบัติดีทำดีทุกคนก็ชื่นชม ก็มีแต่องค์ลง
อืม
ก็รู้สึก
กระตกมากๆเลย
ก็ดีใจที่ว่า เราก็ทำได้ดีมากอะไรประมาณเนี้ย ไม่ดีใจนะคะ
เมื่อกี้เห็น
ชื่นชม
อะไร
อะไรนะ
ชอบเลย
เห็นแซลมอนนึกว่ามอน
อะไร <laughs> ตลอดอะ
ใครจะว่าจะแหย่
<laughs> นะครับ ก็รีบๆทำเวลานะครับ <laughs>
จริงอ่ะ จริงอ่ะหนีก่อน
ดีใจมาก
เล่นสายไหนดีวะเนี่ยไม่รู้เลือกสายไหนดี
ตอนนี้ก็เล่นอยู่เซิร์ฟอินเตอร์นะครับผมสำหรับใครที่จะมาเล่นด้วยกันยังไงก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับก็ เดี๋ยวจะลองหาลิงก์วิธีการเข้าเซิร์ฟอินเตอร์แล้วก็ตัวมุดนะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งไว้ข้างล่างเลยนะ
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่
อืม
จะได้มีเพื่อนเยอะ
อ๋อจะบอกว่านี่เพื่อนน้อยสินะ
ๆก็แอบได้ข่าวมาเหมือนกันเห็นที่บอกว่า เซิร์ฟไทยจะเปิดแค่3อาชีพนะ สายอะไรนะสาย
ก็มีทั้งสามตัวยกเว้นตัวเนี้ยไอวิดเบดเนี่ย
เออใช่ใช่ จะไม่มี สายวิดเบสเข้ามานะครับผมแล้วก็คาร์ดน้อยลงด้วย
โอ้ยโดนแทงโอ้ย เอ้ย
ความโง่นะครับผมทำให้มาช้านะ
โห อะไรอ่ะไม่รอเลยอ่ะ โอ้ยมันแลกนะ วิ่ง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 เดี๋ยวหมดเวลา
ไม่ค่อยเก็บของด้วย
ไม่เก็บอะเปลือง
เอา
ข้างหน้าโคตรเยอะ
ต้องกระทืบซ้ำด้วยครับ ต้องกระทืบซ้ำด้วย หนี
เราตีแล้วเราก็วิ่ง โอ้ยใครยิง
ได้หมดเลยค่ะ แค่คุณคนก็พอ
ข้างหน้าโคตรเยอะ
โอ้ดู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 สิคะ ออยคะฟ้ากำลังพูดถูกเลยนะคะเนี่ยเพิ่งกลับมาจากอเมริกาแท้ๆนี่ออกไปกับคุณพลอีกแล้วน่าเกลียดค่ะ เสียงไม่ควรพูดมากเลยนะคะ นี่แน่
มานาหมด มานาหมด
โหใช้ได้เปลืองมากมานะ โอ้ยโดนแทงอีกแล้ว รีบวิ่งเกินไป
อยากตาย
ถึงยัง ถึงแล้วใช่ไหม
นะ
ตอนนี้ก็มาถึงบอสแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลุมฆ่าบอสเลยกันดีกว่า
กูไม่เห็นเลือดบอสอ่ะมันจะรู้ได้ไงมันตายตอนไหน
ใช่ เราตาย
อ่ะแล้ว
จบแล้วนะครับผม
นานไปไหมเนี่ย
โอเคครับผมงั้นก็เดี๋ยวขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสนุกสนานนะครับผมยังไงต้องขอฝากchannel ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ